เราอยู่กันในโลกธุรกิจที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว สมัยก่อนครับ ขนาดสำคัญกว่าทุกสิ่ง จากนั้นเราพบว่าความเร็วสำคัญกว่าขนาด ในปัจจุบันนี้ครับ เราพบว่าทิศทางที่ถูกต้องสำคัญกว่าความเร็ว การทำธุรกิจบนเทรนด์ระดับโลก ช่วยให้เรามีแต้มต่อทางธุรกิจที่สำคัญ และนี่คือที่มาของโปรเจกต์ระดับโลกอย่าง Megatrend Thailand ครับ ปัจจุบันผู้คนใส่ใจสุขภาพมากขึ้น เทรนด์เรื่องของ Wellness และ Wellness Tourism ถูกหยิบยกขึ้นมาพูดถึงอย่างแพร่หลาย รัฐบาลหยิบยก 2 เรื่องนี้มาเป็นเครื่องมือสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจระดับประเทศ ขณะเดียวกันเทรนด์ Sustainable ก็เป็นเทรนด์ที่ถูกพูดถึงระดับโลก ธุรกิจที่ประสบความสำเร็จทั่วโลกส่วนใหญ่ต่างปรับตัวเข้าหาเทรนด์นี้ และนี่คือโอกาสทางธุรกิจที่สำคัญของผู้ประกอบการไทย ที่จะขับเคลื่อนธุรกิจและเศรษฐกิจของประเทศไทยให้เติบโตอย่างยั่งยืน ที่นี่เราไม่ได้เพียงแต่สร้าง connection ทางธุรกิจที่ไม่ซ้ำกัน แต่เรากำลังสร้าง Ecosystem ทางธุรกิจที่เติบโตไปพร้อมกับ Megatrend Thailand Supreme 4.0 เราโฟกัสเทรนด์ Wellness Tourism ด้วยการสร้างทีมธุรกิจกว่า 100 ธุรกิจบน 4 ธีมหลักคือ Wellness Construction Hospitality และ Business Solution และเรายังเตรียมปูทางไปสู่ BNI Supreme 5.0 ในปีหน้า ซึ่งโฟกัสเทรนด์ Sustainable ซึ่งเป็นเทรนด์ระดับโลก ทั้งหมดนี้ก็เพื่อการขยายโอกาส การเพิ่มยอดขาย และการมองหาการเติบโตใหม่บน Megatrend Thailand หากคุณเชื่อมั่นใน Megatrend Thailand ที่กำลังจะเกิดขึ้นนี้ BNI Supreme คือเครื่องมือในการเข้าถึงลูกค้าใหม่ๆ และทรัพยากรในการสร้างทีมธุรกิจของคุณอย่างรวดเร็ว ถึงเวลาแล้วที่เราต้องปรับตัวเพื่อสร้างพันธมิตร และเติบโตไปบน Megatrend Thailand ร่วมกัน เริ่มต้นกับ BNI Supreme วันนี้ เพื่อการเติบโตทางธุรกิจของคุณที่ยั่งยืนต่อไป Let's change the way the future of your business should be.